หลานน้อยยายนงพามาเก็บ ดอกแค เอาเก็บเอาเก็บเอา หลายแล้วพุ้น อู้ มดแดงหลายแท้หนึ่ง เอาเก็บมาใส่ เดี๋ยวมันก็ไต่ออกดอก โลนหลาย มื้อละตาเลยแม่นบ่
ครับ
ต้นน้อยๆหนึ่งก็ดอกดก เก็บได้มื้อละตาละตาเลย พุ้นมันโลนลงมาเรื่อยๆอยู่พุ้น โลนลงมาอีกเรื่อยๆอยู่ เอาเก็บเอา ต้นน้อยๆอยู่หน้าบ้าน สิเต็มตาแล้ว เอาดอกนั่นแม่นั่น ค้างอยู่เทิงนั่น เอาใส่ตาก่อน โอ้ ได้หลายแล้ว ได้ลวก ได้หม้อหนึ่งแล้ว พุ้นดอกหนึ่งอยู่ใต้เงาอัน มื้อวานตาคมมาเก็บบ่ ได้หลายบ่
หลายบักคัก
ได้หลายบักคัก
เต็มมือเลย
ติ พุ้นโลนลงอีกแล้ว โอ้ สิเต็มตาแล้วหั่นน่ะ นั่น โลนลงอีกเหรอ <laughs> พุ้นดอกหนึ่ง พุ้น พุ้นดอกหนึ่ง พุ้นดอกหนึ่ง เห็นบ่ มันโลนลงเรื่อยๆอยู่ พุ้น เต็มตาแล้ว ตาหน่วยใหญ่ เอ้า โลนลงอีกแล้วหน่วย ยืนเฝ้าถ่าอยู่นี่ก็โลนลงเรื่อยๆ เอาไม้สอยเอาไว้ โลนลงมันค้างอยู่ง่าไม้พุ้น นั่น พุ้น พุ้น เต็มอยู่พุ้น ตั้งฮังมดแดงเด้พุ้น ฮังบักใหญ่หนึ่ง มันไข่บ่พุ้นนี่ พุ้นน่ะฮังมดแดง เอาอันไม้มาสอยเบิ่ง ยายสิสอยให้เบิ่ง โอ้ย นี่ ดอกจุ่มมัน เบิ่งเอาไม้สอยเบิ่ง ถือกระต่ามาหั่นน่ะ เอาไปลวกใส่เบิ่งกันน่ะ นี่มดไหม มดกะไต่ เออ เดี๋ยวให้มันไต่ออกก่อน เอาถือเอา ไปหั่น เอาเข้าไปในอัน ไปในบ้าน ให้ปล่อยมันหล่น เดี๋ยว ให้มันหล่นอีกก่อน ใส่ดู ใส่ให้เบิ่งกันดู ยกขึ้น ยกขึ้น ป๊าด พุ้นน่ะ <laughs> หน่วยดิ โอ้ย ได้เกือบเต็มตาเอาโลดพุ้นน่ะ ไป เดี๋ยวจักหน่อยยังมาเก็บใหม่ให้มันหล่น เอาเข้าไปในบ้านหั่นน่ะ เข้าสวนเก็บดอกอัญชันอีก เอาเก็บเอา เก็บเอาแต่ดอกมัน อย่าเอายอดมัน ระวังมดเด้อนั่น นั่น มดอยู่ตีนนั่น ระวังเด้อ ยายสดก็เก็บดอกคือกันพุ้น เก็บดอกอัญชันไปตากแห้ง คุณหนึ่ง เป็นฝนสิตก ให้มันตกแน่ ฮ้อนมาหลายมื้อแล้ว เออ แต่บอกมื้อนี้ 50 เปอร์เซ็นต์ จักสิตกบ่บุ อันหนึ่งเอาคือกระต่ามา พยากรณ์บอกฝนสิตกบ่ตกจักมื้อ บ่แม่นเลย ฮ้อนตลอด วานว่ามันสิเปื่อย ฮ้อนคักหลาย หือ เออ มันดกคักเนาะ ดกคักอีหลี เก็บเอาหมดทุกดอกที่มันบานนั่นน่ะ มันบานนั่นเก็บเอาหมดเลยนั่น พุ้น ดำเต็มอยู่พุ้น ฟังบ่แล้ว คันอากาศร้อนๆ น่ะมันบานไว ไปย่างไปอีกนั่น ย่างไปซื้อนั่นล่ะ เออ นั่นน่ะ เก็บเอาแต่ดอกมันบานเด้อ ได้หลายละ อ่ะ พุ้นน่ะ ได้หลายแล้วพุ้น ไปเก็บเอาอีก เก็บมันหมดเลย มันบาน มันสิยุบ เอามา โอ้ย ได้ล้นกะต่าแล้วบาดที่นี่ พุ้นน่ะ เอาพอซะก่อน เก็บหมดละ ทางพุ้นบ่ต้องเก็บอีกดอก มันเต็มตาแล้ว เอาไปตากแห้งบาดที่นี่ คุณยายจะเอาไปตากแห้งเด้อ พุ้นน่ะ แม่ได้หลายแท้หนึ่ง
ครับ
แม่ได้เต็มล้นกะต่าเลยบาดที่นี่ ไป ยายจะไปตากแห้งบาดที่นี่ เอาพอซะก่อน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่มาซอยเก็บดอกอัญชัน อ่ะ โชคดี บ๊ายบายทุกคู่ทุกคน บ๊ายบายจ้า อ่ะ น้องหนึ่ง บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ